น่ารักยูกานต์ช็อตพาฟินหลายคนบอกแอบหวังละครคู่ หลังจากทางต้นสังกัด ปล่อยคลิปโปรเจกต์สุขไม่มีวันหยุดกับเหล่านักแสดงของช่อง7ทั้งหมด 14 คน บอกได้คำเดียวว่า เป็นคลิปที่น่ารักมากๆ ฟังเพลิน สวยหล่อน่ารักทุกคน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแต่แอบมีหลายๆคอมเมนต์เชียร์คู่นี้ยูกานต์กับช็อตตอนจบของ MV บอกเคมีฟิน ก็เลยอยากเห็นผลงานละครของทั้งคู่ ถ้ามีคู่กันสักเรื่องคงจะน่ารัก และฟินสุดๆ หล่อสวยน่ารักสุดๆ อย่างคอมเมนต์นี้บอกว่า น่ารักไปหมดเลย ทั้งเสียงร้อง ทั้งเพลง ทั้ง MV คือดีมาก น่ารักทุกคนเลยค่ะ น่ารักสุดๆ ตอนนี้ฟังจนติดหูแล้วค่ะ เห็นช่วงท้ายมีคู่ยูกานต์ จะมีละครกันไหมนะ แอบรอ แอบหวัง และมีบอกอีกว่า เพลงเพราะทุกคนน่ารัก สดใสฝุดๆ ได้ๆ อยู่กันมีซีนด้วยกัน เคมีดีมาก และต่างเห็นด้วยกับคอมเมนต์ดังกล่าวไปอีกด้วย มีอีกหลากหลายคอมเมนต์ต่างบอกขอยูกานต์ ใช่ค่ะ อยากเห็นละครยูกานต์ ยูกานต์ด้วยค่ะ จริง ยูกานต์เคมีดีมาก แถมยังมีบอกอีกว่า ยูกานต์คือน่ารักมาก ยิ่งตอนจบกอดคอกันด้วยอ่ะ โอ๊ย ทำไมฉันเขิน เอาแล้วระหว่างยูโรหรือกันกันนะ ใครที่เป็นเคมีสาธารณะ อยู่กับใครก็เคมีน่ารักไปหมดจริงๆ ลุ้นลุ้นลุ้นปีหน้าอาจมีโผละครอยู่กันก็เป็นได้